ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อย่าคิดข้ามสะพานทักษะที่ 8ประตูแห่งทูตสวรรค์
อุ้ย เอาแล้วประตูแห่งทูตสวรรค์
เรียกพวกมาอีกเหรอ
อุ้ยมีอาวุธด้วย
อะไรอ่ะ
ถ้าวิ่งเข้าไปก็คือทะลุไปอีกโลกหนึ่งเปล่า
อ๋ออาจจะใช่
ทะลุไปอีก เอ้า
ถ้าเป็นอย่างนี้เธอจะวิ่งเข้าไปไหม
ไม่วิ่งเอ้าตายเลย
ทหารแหม เห็นประตูอยู่ก็วิ่งไปชนแหม เห็นปะ
เหมือนไฟเลยอะแบบเข้าไปก็คือโดนเลยอะ
โอ้ย
เขาคือเก่งแท้ ทำยังไงดีล่ะเราอุ้ยอย่าวิ่งพอแล้ว
เออ เอาแล้วลื่นอีกเอาโอเค
เขาดูดเปล่าพลังมันดูด
เนี่ยมันดูดด้วยเหรอหรือมันลื่นเออดูดว่ะ
นั่นไงมันดูดเห็นไหมดูดเข้าไป โอ้ยหมดแล้วละมั้งนี่ทหารอะ
เออ
ทหารของเทียนโตอะ อ่ะมีคนมาช่วยละ ถังซานนี่ปะ
นี่เหรอประตูแห่งทูตสวรรค์ที่ชะล้างทุกความชั่วร้ายให้บริสุทธิ์
ใน ฟูเจียน <laughs> เออ
พระเอกวันนี้
ความบริสุทธิ์นั่นจะรับจิตพิสุทธิ์แห่งกระบี่ได้ไหม
เอ้ย
เออ
ลำแสงหมื่นพริบตา
ผมเลยอย่างชอบเลยฟูเจียนเนี่ย มาทันเวลาตลอด ไม่ชักช้า
วู้
ถ้าปู่มีสองแขนจะขนาดไหนวะ
เออ
แขนเดียวยังเก่งกว่าคนสองแขน
ศักดิ์สิทธิ์รวมเป็นหนึ่ง
ว้าว ปู่โคตรโหดไม่ได้เป็นพูดไม่ได้เป็นเทพเลย <laughs> ปู่ยังโหดเลยพลังโจมตีอะ
โอ้โห
เนาะ
ใช่พลังโจมตีสุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห
ปู่แค่เป็นราชธินนามพรหมยุทธ์
บรรเลงท่วงทำนองร้อยเรียงบทกวี
โอ้
มรสุมครึ่งชีวีหวนสู่หนึ่งกระบี่
โอ้โห
โอ้ โห เออ
จบนะ ปู่คือ last boss นั่นเอง หัวหน้าใหญ่อะ
โอ้ยังโหด
แหม
เอาสั่งบุกอีกเอาเออเอาลูกน้องกว่าลูกน้องจะหมดอ่ะเอาไป
<laughs> ไม่ต้องเข้าไปแล้ว ให้
ด้านหน้าบุกเข้ามาแล้ว เราต้องกำจัดอุปสรรคให้สิ้นซาก ก่อนทัพใหญ่เข้าด่าน
ถ้างั้น
ฮะ
ข้าคงจำเป็นต้องใช้มัน
อาวุธนี่
อะไรอ่ะ
อาวุธของถังซานนี่
ท่านสีแดงต้องไม่ธรรมดาแน่ รีบหยุดมันเอาไว้
ถังซานให้เสียอู่ไว้เหรอ อาวุธลับอ่ะ
อุ้ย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 
พื้นที่พริบตา
รีบใช้
เออ
กายสุวรรณไร้พ่าย
เอาแล้วไม่ใช้นั้นแล้วเหรอ
พยาของทลายเมฆา
โอ้โห
จะใช้อยู่มั้ง
อะไรอ่ะ นี่ไงใช้แล้ว อาวุธลับอ่ะ
จะให้มันทำงานไม่ได้
นี่ไงมาแล้ว
โอ้นี่เหรออันอาวุธลับที่เป็นแบบอันนั้นอะที่คนนั้นยอมเสียสละ
อาวุธลับใช่ ใช่
อยากรู้เลยว่าเป็นอะไรอะ
เรียกอะไรมาอีกนะ อย่าว่ามันเป็นตัวเลยนะ ปลุกมาเหรอโหดจัด
อะไรอะ ฝั่งทูตสวรรค์เหรอเนี่ย
ใช่
อุ้ยมันช้าจังเลยเร็วๆ
เออ
<laughs> มันไม่ใช้สักทีกลัวเขายิงมันไปก่อนอะกลัวยิงอาวุธลับอะ
<laughs> โอ้โหมันจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงขนาดนั้นเลยเนี่ย
นี่ใช้กลไกอยู่
เออ นี่อันที่หนึ่งหรือเปล่าวะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
โหดจัด
ฮะ คืออะไรวะ
วู้ ว้า
อันนี้คือยิงไปได้แต่เรื่อยๆเลยเหรอ
อืม
โว้ปล่อยพลังได้เรื่อยๆอู้ใหญ่ขึ้นด้วย
หดอุ้ยลาวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยลาวา
โหดจัด
เอาแล้วอย่างนี้ไม่ตุยกันหมดเหรออยู่ข้างล่างอ่ะ
เอา
เอาแตกออกไปอีกเป็นอะไรอ่ะ โอ้โหพลังแบบ
เออเออ
ทำลายล้างมาก
ล้นเหลือมากแบบอันเล็กๆเองเนาะ
ใช่อะ
กายทิพย์
โอ้โหเป็นลาวาจริง
โอ้โห
หลบได้อีกโอ้ย
เออ
หลบเก่งเกินเป็นลาวาทอร์นาโดอ่ะเธอเป็นเหมือนพายุอ่ะ
อืม
โอ้โหพลังแบบ โอ้โห
โอ้โห
เหมือนระเบิดปรมาณูอ่ะ ป้า
เออ
อ้าวแล้วอย่างนี้คนอื่นเป็นไงอ่ะ
เกินไป ดีอยู่ที่ระเบิดบนฟ้าน่ะ เนาะ
อะไรอะฟาบาจะพูดอะไรอะไม่ให้พูดอะ
ใช่เหมือนระเบิดนิวเคลียร์เลยอะเนี่ย
แล้วทำอะไรเขาได้ไหมอะ หมายถึงว่ามีใครเป็นอะไรไหมอะนี่โพสต์ โพสต์สวยๆสับๆสะบัดผมไปหนึ่ง เป็นดอกไม้ใช้ได้ครั้งเดียวด้วยถูกไหม
อย่าว่ากลับมาได้อีกนะ
เออแล้วกลับมาได้คือดีเลยนะ
ไม่ใช่
แต่ถ้าใช้ได้ครั้งเดียวก็ถือว่า
เออ
สูญเสียคนนั้นไปแบบ ไม่มันคุ้มกับการใช้ไหมเนี่ยทำได้ครั้งเดียวเนี่ยมีใครตายให้เราไหมอะ
มันจะคุมที่จะ พวกกำจัดพวกภูตสวรรค์บ้างเมื่อกี้น่ะ
อ่า
หายไปแล้ว
สังหารเหล่ามหาปราชญ์ได้ในชั่วพริบตาเหรอ
เออ
นี่เป็น อาวุธกลไกที่แกร่งที่สุดของสำนักถัง
นั่นไงอันดับหนึ่งจริงด้วยอันนี้
อ่า
บัวพุทธพิโรธถัง
อืม โหดจ้า
ไม่ต้องหลับ
โหดเกินไป
สุดยอดถังซานให้เสืออู่ไว้เลยอะ
เออ
รักขนาดไหนอะ <laughs> ตัวเองก็ไม่พกอะ
เออ
เอ้าทางนี้ไม่โดนเหรอ
มองออกได้เร็วขนาดนี้เชียว
ไม่โดนสะเทือนเหรอ
ไม่ห่างไกลกันแบบ เกิน <chuckles>
จะดูดซับพลังชีวิตกับพลังจิตข้าเหรอ
โอ้นี่ไงค่าย
ทักษะกระดูกวิญญาณแผ่ซ้ายไถ่ฐานแรงถ่วงจมปลัก
แรงถ่วงแรงถ่วงจมปัก
เออทำลายอะไรค่ายกล
เออค่ายกลของปิติตงจริงว่ะนึกว่าแต่หมอก
อุ้ย ก็คือล่วงเลย
ให้ตายสิดันถูกข่ายเวทเจ็บซะเอง
น่ะ
แค่กำจัดเจ้าได้ จานเจียหลิงก็เป็นฝูงมังกรไร้ผู้นำทัพข้าจะบุกเข้ามาโดยเร็ว
เสียดายจริงๆที่ตอนประลองรอบชิงที่สำนักวิญญาณยุทธจัดขึ้นไม่ได้กำจัดเจ้าไปซะ ไม่งั้นข้าก็คงไม่ตกอยู่ในสภาพนี้ แต่ว่า
โอ้วิญญาณอาฆาต
ตอนที่ต้องตาย
แรงอาฆาตดูดิตาแดงขึ้นเหรอ
ข้าก็จะลากทุกคนในเมืองนี้
ตายด้วย
ตายไปพร้อมกับข้า
โอ้
โอ้ยเหลนละ
ถึงพลังวิญญาณและพลังจิตของนางจะเสื่อมลง แต่นางเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดก่อนตายจะต้องตอบโต้อย่างสยดสยองแน่และพวกลูกพี่ใต้กับเสียวอูยังอยู่ในเมือง
เอาอีกแล้วจุดอ่อนของถังซานคือเพื่อนเพื่อนอะ
อืม
อะไรอะ
ฮะผู้สวรรค์มาเหรอ
มีพลังที่แข็งแกร่ง กำลังมาที่ด่านเจียหลิงเร็วมาก
ผู้
ใครอะ
เออ
ที่กล้าลุกลานด่านเจียหลิงของข้า ต้องตาย
ใครอ
ใครอะใครเป็นเจ้าขีองด่านเจหลิง
ก ปู่เหรอ
เออ ใครเป็นเจ้าของด่านที่นี่วะ
เสียงนี้คือผู้ทำพิธีของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
อืมปู่จริงด้วย
เขาเอง แย่แล้ว
โอ
มาเองเฉย
้
หลังจากที่ไม่ถูกพิพากษา
น้ำเสียงก้องไกลทรงพลังสาดซัดเข้าจิตวิญญาณราวกับกระแสน้ำ พลังของคนผู้นี้เทียบเท่าตอนปีปีตรงมีพลังสูงสุดเลยหรือจะเป็นเชียนเต้าหลิว
อืม
แล้วเขาจะรับยับยั้งปีปีตรงไหมอ่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ชอบไม่ใช่หรอว่าแบบทำสิ่งไม่ดีอ่ะ
เป็นเต้าหลิว
ไม่ใช่
อืม
ใน6คนนี้ไม่มีใครมีพลังวิญญาณระดับ 99
หกคน
ผู้ทำพิธีเชียนเต้าหลิวไม่อยู่ในนั้น
ใครอ่ะ
เอ้า คือใครอ่ะ
โอ้ย
แต่พลังของทั้ง6คนรวมกันกับเหนือกว่าพลังสูงสุดของปีปีตงมาก ข้าต้องสังหารปีปีตงให้ได้ก่อนพวกเขามา
ผู้ทำพิธีฝ่ายนู้นปะ
ไม่เช่นนั้นสถานการณ์รบ จะกลายเป็นเสียเปรียบ ทักษะที่2แห่งจักรพรรดิเงินครามปรสิต
เออ
ทักษะที่ 1พัฒนาการ
เออ
รีบเก็บงานเถอะ
เออ
หลอกล่อสับสน แสงสีทองของตรีศูนย์เทพสมุทรเป็นแค่เหยื่อล่อเบนความสนใจแค่ทักษะที่1และ2แสนกระจอกจะมัดข้าได้งั้นเหรอ เทแดนมรณะอะไร
มันได้ชั่วครู่ก็พอแล้วทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้ายไถ่ฐานแรงทวงจอมปลัก
อืม
กระดูกวิญญาณแสนปีล้ำค่านี้
จึงไว้
นอกจากทักษะอันแข็งแกร่ง
เดี๋ยวก็ใช้ท่า
สิ่งสำคัญก็คือ
อมตะอีก
ทักษะกระดูกวิญญาณแสนปีจะใช้ได้ในพริบตา ปีปีตงหนีไม่รอดแล้ว13ส่วนตีศูนย์กระบวนที่3
โอ้
ถังซาน
อุ้ย
เจ้าใจร้อนอยากจะชนะจนเปิดช่องโหว่ออกมาจนได้
ช่องโหว่อะไรอ่ะ
อะไรอีก
ดวงตาปีศาจแผดเผาฟ้าดิน
เมดูซ่า
หนึ่งลมหายใจทลายสิ้น 3,000 โลก
โอ้ เย็ด
กระดูกวิญญาณลำตัวแสนปี
โอ้ โหจัด
อาจารย์ พี่ซาน
พี่ซาน
จะสละตัวเหรอ
น่าเจ้าไปตรวจสอบดูที่นี่ปล่อยให้ข้า
ไปเตรียมตัวเลย
เออ
คนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ไม่เจียมตัวเลย อับแตกก็ ฝนตกอ๋อไม่ใช่ อืม
อืม
แตก
ตีตีอยู่ตรงนั้นเลยตรงดอกไม้อ่ะ
เออ พี่ใต้คนเดียวก็พอ
ใช่ โอ้ยเป็นยังไงบ้างอะ
ถังซาน เขารู้ว่าเจ้าร้อยข้าเผยช่องโหว่เพื่อสังหารข้า ข้าเองก็เช่นกัน ทักษะวิญญาณเมื่อครู่ผลาญพลังวิญญาณและพลังจิตที่ข้าสั่งสมไว้แสนยานุภาพเกือบเท่าแสงแห่งเทพ ถูกข้าโจมตีอย่างจังต่อให้เทพสมุทรปรากฏกายก็ไม่อาจช่วยเจ้าได้
อืม
ดินแดนโต้หลัวเป็นของจักรวรรดิวิญญาณยุทธของข้าแล้ว
ไม่จริงอ่ะถ้าพูดอย่างนั้นน่าจะไม่ใช่ละ
ใช่
น่าจะรอด
รอดอยู่แล้ว
อาซานน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง ดีใจไว้กี่นาทีนะ เดินออกมาอย่างเท่ๆ
อืม
<laughs> นี่ไหม
ทักษะที่ 8เงินครามปีศาจ
เอ้ย
กระจกแห่งดับศูนย์
เออ
เออเฮ้อ อุ้ย
ปีปีตง เจ้าดูดซับพลังจิตข้าตั้งแต่เริ่มการต่อสู้แล้ว ข้าจะไม่รู้ได้ยังไง
ฮะ
ว่าเจ้าเก็บไม้เด็ดนี่เป็นไพ่ตาย
ไม่นะ
ความร้อนรนของข้า
แพ้อย่างสมบูรณ์แบบ
ที่เจ้าเห็น ล้วนเป็นเหยื่อล่อให้โจมตีสุดกำลัง
ฉันว่าหน้ามาช่วยแน่เลยอะ
เป็นไปไม่ได้
แล้วพระเอกก็ไม่กล้าตีงี้เหรอ
ทักษะกระจกวิญญาณลำตัวแสนปีของเจ้าช่างน่าหวาดกลัวจริงๆหากสู้กันซึ่งหน้าต่อให้ป้องกันสุดกำลังก็ต้านไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าเป็นแค่แสงก็สะท้อนกลับได้ถ้าใช้ทักษะเงินครามปีศาจกระจกแห่งดับศูนย์เชื่อมต่อกันเป็นผลึกหลายด้านเมื่อแสงของเจ้ากระทบผลึกจะสะท้อนกลับรอบด้าน
อย่าว่านะ
อืม ก็เซียนเกิน
คิดไว้หมดแล้วไงรู้จิตวิญญาณหรือรู้ว่าเขากำลังวางแผนอะไรอยู่ ตอนที่ดูดซับอะไรด้วย
ที่ทำร้ายข้าได้มีแค่น้อยนิด พลังวิญญาณและพลังจิตของเจ้าถูกผลาญหมดแล้ว
โอ้ยอย่าคุยนาน
ทักษะวิญญาณกายอมตะก็ใช้งานไม่ได้แล้วการโจมตีนี้เจ้าไม่มีทางหลบได้อีกแล้ว
เออ รีบตีดิ ไหนว่ารีบ
ปีปีตง
มาแน่
เนาะ
สูญสลายไปพร้อมกับบาปกรรม
นี่จังหวะนี้แหละฉันว่ามาหัวยาย
ของเจ้าซะ
เออ
น่าน่ะ
13ส่วนตีศูนย์กระบวนที่ 3
ใช่เพราะว่าหัวหน้ากำลังวิ่งมานั่นไง
ถังอิน บุญคุณที่ช่วยชีวิตข้าที่เมืองแห่งการสังหารและป่าซิงโตข้าคืนให้ แต่ข้ายอมให้ทำร้ายอาจารย์ไม่ได้
มีไปไร้กลับ
เออ
อาจารย์
อยู่ต่อไปหน้า จักรวรรดิวิญญาณยุทธต้องมีผู้สืบทอด
ส่งต่อแล้วส่งต่อความโหดร้ายแล้ว
โอ้อันนี้มากันไว้ ผู้ทำพิธี ของฝ่ายตรงข้าม
โอ้ ย ไม่จบสักที
เออ รีบพาหนีเถอะ ถ้างั้นนะ
ขุมกระเรียนจับมังกร
ผู้ทำพิธีลำดับ7แห่งหออาวุโสพิชิตมารทำพิธีลำดับ6เฉียนจุน
นั่นไง
ช่วยทำไมวะ
ผู้ทำ
รับคำสั่งมาช่วยเหลือที่ด่านเจียหลิง